ก็หมอก็บอกว่า เออ เนี่ยอยากจะให้ทุกคนคิดโปรเจกต์ว่ากลับไป ที่บ้านของตัวเองแล้วเนี่ยจะทำอะไรเพื่อคนอื่นอ้อมก็มั่นใจเลยว่าตอนนั้นคือพระเจ้าเรียกให้เขียนหนังสือ เพื่อที่จะช่วยคนอื่นที่ป่วยเหมือนเราค่ะ นั่นก็เป็นที่มาของ หนังสือบนปากเหว ก็ได้เขียนหนังสืออย่างที่ตั้งใจ จะบอกว่าหนังสือเนี้ย ตอนกลับมาเมืองไทยแล้วอ่ะ เออเขาเรียกว่าพระเจ้า reset รอบแรก เริ่มเริ่มใหม่หมดเลยในเรื่องของการแต่งงานก็แต่งงานใหม่กับคนเดิมนะคะ แล้วบัพติศมาไปโบสถ์จริงจัง คราวนี้คือแบบ godly มาก คือไปโบสถ์จริงจัง ไปโบสถ์ Church of Joy ก็รับบัพติศมาได้รับใช้พระเจ้าได้ร้องเพลงนำคู่กับพี่ปุ๊อะไรอย่างเงี้ยก็พี่แอนนันทนา ตอนนั้นก็คือถวายตัวให้พระเจ้าเลยค่ะ เป็นเด็กดีมาก ก็ถวายร้าน ถวายบ้าน ทุกอย่างคือให้คริสตจักรใช้